สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ RUNYA Channel วันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของแนวข้อสอบใบขับขี่ปี 2565 นะคะ เป็นข้อสอบภาคทฤษฎีจะเป็นไปแนวไหนทางไหนไปดูกัน รู้หรือไม่ก่อนที่เราจะเริ่มต้นทำข้อสอบใบขับขี่และการขับรถจริงๆนั้น เราจะต้องผ่านการอบรมใบขับขี่มากมายหลายด่านเลยนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ฟังคำบรรยาย ดูคลิปวิดีโอสั้นๆ รวมไปถึงการทดสอบร่างกายเบื้องต้น พอถึงวันที่เราไปอบรมจริงๆนั้น เราจะได้ไม่ตื่นเต้นนะคะ และสามารถทำข้อสอบผ่านได้อย่างฉลุยค่ะ
สัญลักษณ์ป้ายจราจรและเครื่องหมายที่สำคัญ ป้ายจราจรบังคับ ป้ายห้ามเข้า หมายความว่า ห้ามขับรถทุกชนิดเข้าไปในเขตที่ติดตั้งป้าย มีลักษณะเป็นป้ายวงกลมสีแดง มีเส้นทึบสีขาวหนึ่งเส้น ขวางเป็นแนวนอน ป้ายห้ามเลี้ยวขวา หมายถึง ห้ามเลี้ยวขวาไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามในเขตทางที่ติดตั้งป้ายไว้ ป้ายห้ามหยุดรถ สัญลักษณ์นี้คือห้ามผู้ขับขี่หยุดรถหรือจอดรถทุกชนิด ตรงในบริเวณพื้นที่ติดตั้งป้าย ป้ายห้ามแซง หรือเครื่องหมายนี้ ห้ามขับรถแซงขึ้นหน้ารถคันอื่นในเขตทางที่ติดตั้งป้าย หากฝ่าฝืนกฎจะต้องเสียค่าปรับ ป้ายห้ามกลับรถทางขวา หากสังเกตเห็นป้ายนี้หมายถึง ห้ามกลับรถไปในทางขวา ไม่ว่าด้วยวิธีใดๆ ในเขตทางที่ติดตั้งป้าย ป้ายห้ามรถบรรทุกผ่าน สัญลักษณ์นี้คือ ห้ามรถบรรทุกผ่านในเขตที่ติดตั้งป้ายเด็ดขาด ป้ายห้ามใช้เสียง หมายถึง ห้ามใช้เสียงสัญญาณ หรือทำให้เกิดเสียงที่ก่อกวน การรบกวน ไม่ว่าจะด้วยประการใดๆ ในเขตที่ติดตั้งป้าย ห้ามใช้ความเร็วเกิน 50 กม.ต่อชั่วโมง หมายถึงห้ามผู้ขับขี่รถเร็วเกิน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในบริเวณพื้นที่ที่ติดตั้งป้าย เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น ป้ายห้ามจอด เตือนว่าห้ามจอดรถทุกชนิดในบริเวณที่ติดตั้งป้าย หากฝ่าฝืนจะต้องมีโทษค่าปรับ ป้ายจราจรเตือน ป้ายทางโค้งซ้าย ควรระมัดระวังทางข้างหน้าที่มีโค้งไปทางซ้าย ให้ขับรถช้าลงพอสมควร และเดินรถชิดซ้ายด้วยความระมัดระวัง ป้ายทางคดเคี้ยวเริ่มขวา หมายความว่าทางข้างหน้าเป็นทางคดเคี้ยว โดยเริ่มจากทางขวา ให้ขับรถช้าลงพอสมควร และเดินรถชิดด้านขวาด้วยความระมัดระวัง ป้ายทางโทแยกทางเอกทางซ้าย บอกให้เตรียมตัว ทางข้างหน้ามีทางโทแยกไปทางซ้าย ควรขับรถให้ช้าลงและเพิ่มความระมัดระวัง ป้ายทางแคบลงหรือทั้งสองด้าน เตือนให้ระวังทางข้างหน้าแคบลง กว่าทางที่เรากำลังผ่านทั้งสองด้าน ควรขับรถให้ช้าลง เพิ่มความระมัดระวัง ป้ายทางข้ามรถไฟมีเครื่องกั้น หมายความว่าให้ขับรถให้ช้าลง พร้อมที่จะหยุดรถเมื่อมีเครื่องกั้นทางปิดกั้น ควรสังเกตดูทางด้านซ้ายและด้านขวา ถ้ามีรถไฟกำลังแล่นผ่าน ควรหยุดรอให้ห่างอย่างน้อย 5 เมตร หลังจากรถไฟผ่านไปอย่างปลอดภัยจึงสามารถเคลื่อนรถต่อไปได้ ป้ายระวังถนนลื่น กรณีผู้ขับขี่เห็นเครื่องหมายในภาพนี้ ขับรถให้ช้าลงและระมัดระวังการลื่นไหล ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ป้ายระวังคนข้ามถนนหมายความว่าทางข้างหน้าเป็นทางข้ามถนนให้ผู้ขับรถขับช้าลงและระวังคนข้ามถนน ป้ายทางข้ามรถไฟไม่มีเครื่องกั้นหมายความว่าให้ขับรถให้ช้าลงและสังเกตดูรถไฟทางด้านขวาและด้านซ้าย เพราะทางรถไฟข้างหน้าไม่มีเครื่องกั้น หากมีรถไฟกำลังแล่นผ่าน ให้หยุดรอรถห่างจากรถไฟอย่างน้อย 5 เมตร ป้ายระวังเครื่องบินบินต่ำ หมายความว่า ป้ายเตือนระวังเครื่องบินกำลังบินต่ำ เนื่องจากทางข้างหน้าใกล้สนามบินหรืออาจมีเครื่องบินกำลังบินลงในระยะต่ำ ให้ผู้ขับขี่ใช้ความระมัดระวัง ป้ายวงเวียน เตือนว่าทางข้างหน้าจะเป็นทางแยก มีวงเวียน ให้ขับรถให้ช้าลง และเดินรถด้วยความระมัดระวัง ป้ายจราจรแนะนำ ป้ายชิดซ้าย ให้ปฏิบัติด้วยการให้ชิดซ้าย หรือผู้ขับขี่จะต้องขับรถผ่านทางด้านซ้ายของป้าย ป้ายให้ตรงไปหรือเลี้ยวซ้าย ให้ปฏิบัติด้วยการขับรถตรงไปหรือเลี้ยวซ้ายตามสัญลักษณ์ของลูกศรชี้ ป้ายช่องเดินรถประจำทาง หากพบป้ายนี้แสดงว่าช่องเดินรถที่ติดตั้งป้ายเป็นบริเวณที่กำหนดให้เป็นช่องเดินรถประจำทาง ห้ามแซงล้ำเข้าไปในช่องเดินรถประจำทาง ป้ายชิดซ้ายหรือชิดขวาหมายถึงให้ขับรถชิดซ้ายหรือชิดขวาของป้าย ป้ายขับรถไปทางซ้ายหมายความว่าให้ขับรถไปทางด้านซ้ายได้อย่างเดียว ตามสัญลักษณ์ของลูกศรชี้ ป้ายช่องเดินรถมวลชน คือช่องเดินรถที่ติดตั้งป้ายเป็นบริเวณที่กำหนดให้เป็นช่องเดินรถมวลชน และรถที่มีคนนั่งไม่น้อยกว่า 3 คน จึงจะสามารถใช้ช่องเดินรถนี้ได้
ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบใบขับขี่ภาคทฤษฎีหรือภาคปฏิบัตินะคะ เพื่อนๆอย่าลืมเลยนะคะ เครื่องหมายบนพื้นทางกันด้วย เพราะว่าเป็นกฎหมายจราจรในภาคบังคับ หากเราพบเห็นจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะคะ นอกจากนี้ยังเป็นไฮไลท์แนวข้อสอบใบขับขี่ปี 2564 อีกด้วยค่ะ
เครื่องหมายบนพื้นทาง เขตปลอดภัย หรือเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าเกาะสี หมายถึงพื้นที่ในทางเดินรถที่มีเครื่องหมายแสดงให้เห็นได้ชัดเจนทุกเวลาสำหรับให้คนเดินเท้าที่ข้ามทางหยุดรอ หรือคนที่ขึ้นหรือลงรถหยุดรอก่อนจะข้ามทางต่อไป จะมีลักษณะเป็นแถบเส้นทึบสีขาวหรือสีเหลือง ถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้ แสดงว่าห้ามขับรถล้ำเข้าไปในพื้นที่ดังกล่าว เส้นให้ทางสัญลักษณ์นี้ให้ผู้ขับขี่รถให้ช้าลง หากเห็นว่าจะไม่ปลอดภัยต่อผู้อื่นในทางขวางหน้า ต้องหยุดรถก่อนถึงแนวทางเส้นให้ทาง จะมีลักษณะเป็นเส้นสีขาวขวางแนวจราจร เส้นแบ่งทิศทางจราจรปกติหมายถึง ผู้ขับขี่รถสามารถเปลี่ยนช่องทางเดินรถ หรือช่องทางจราจร หรือสามารถแซงได้เมื่อเห็นว่าปลอดภัย เส้นแบ่งช่องเดินรถห้ามแซง สัญลักษณ์นี้คือ เส้นทึบห้ามผ่านหรือคร่อมเส้นทึบ หรือห้ามแซงโดยเด็ดขาด หากฝ่าฝืนขับผ่านหรือคร่อมเส้นทึบ จะต้องเสียค่าปรับตามกฎหมาย เส้นแนวหยุดหรือเส้นให้ทาง หมายถึง ให้ผู้ขับขี่หยุดรถก่อนถึง เส้นแนวหยุดหรือเส้นให้ทาง เพื่อให้คนเดินเท้าข้ามผ่านไปก่อน เส้นทแยงห้ามหยุดรถ จะมีลักษณะเป็นเส้นกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีเหลือง และมีเครื่องหมายกากบาทสีเหลือง หรือห้ามจอดรถทุกชนิดภายในกรอบสีเหลือง นี่โดยเด็ดขาด ยกเว้นแต่ว่ารถที่หยุดนั้นต้องการที่จะหยุดเพื่อเลี้ยวขวา หมวดรูปภาพจราจร ห้ามหยุดรถ ห้ามจอดรถทุกชนิด รถคันขอมีสิทธิ์ผ่านไปก่อน เนื่องจากอยู่ในทางเอก หยุดรอให้รถคันขอผ่านไปก่อน หยุดรอให้รถในทางขวางหน้าขับผ่านไปก่อน หมวดวิธีการขับรถให้ปลอดภัย การขับรถขณะฝนตก การจับพวงมาลัยวิธีที่ถูกต้องที่สุด รถเกิดเสียหลัก เมื่อรถเสีย การขับรถผ่านทางแยก การหยุดรถทางแยก การกลับรถ การใช้เกียร์ต่ำ การคาดเข็มขัดนิรภัย การขับรถสวนทางกัน การขับรถเข้าโค้งหรือมุมเลี้ยว รถเลี้ยวพร้อมกัน การใช้ความเร็ว การเปลี่ยนช่องจราจร การเปิดไฟเลี้ยว การเปิดไฟฉุกเฉิน หมวดการดูแลรถยนต์ การเติมแบตเตอรี่ การเติมถังพักหม้อน้ำ การหมุนพวงมาลัยรถ ขั้วแบตเตอรี่มีคราบกรด การตรวจสอบสายพานเครื่องรถยนต์ การเช็คสภาพรถ เครื่องยนต์ร้อนสูง การสตาร์ทเครื่องยนต์ การขับรถลุยน้ำ การแก้ไขผ้าเบรกเปียก การถอดขั้วแบตเตอรี่ การตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่อง หมวดกฎหมายรถทั่วไป อายุของใบขับรถชั่วคราว การเสียค่าปรับ การเปลี่ยนสีรถ ใบขับขี่หายย้ายทะเบียนรถ การโอนรถ ใบขับขี่หมดอายุ ต่ออายุใบขับขี่ส่วนบุคคล 5 ปี เอกสารคู่ใบอนุญาตขับรถ การวัดระดับแอลกอฮอล์ การบรรทุกสิ่งของ การขับรถห่างจากขอบทาง การเปิดไฟหน้าหรือไฟท้าย หมวดมารยาทในการขับรถ คุณสมบัติผู้ขับรถ การใช้แตรรถ มารยาทในการขับรถ มารยาทในการจอดรถ บริเวณจอดรถ การเปิดไฟสูง การเกิดอุบัติเหตุ การให้ทางร่วม ค่าธรรมเนียมทำใบขับขี่รถยนต์และใบขับขี่รถจักรยานยนต์ ใบขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคลชั่วคราว 2 ปี ค่าคำขอ 5 บาท บวกค่าธรรมเนียม 300 บาท รวมทั้งสิ้น 305 บาท ใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลชั่วคราว 2 ปี ค่าคำขอ 5 บาท ค่าธรรมเนียม 200 บาท รวมทั้งสิ้น 205 บาท
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย